สวัสดีค่ะ พบกับแม่บ้านเยอรมันอีกครั้งนะคะ เรียนศัพท์เยอรมันง่ายๆบ้านๆกับแม่บ้านเยอรมันค่ะ ค่ะวันนี้แม่บ้านเยอรมันนะคะ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเทศกาลอีสเตอร์หรือภาษาเยอรมันเรียกว่า Ostern เดี๋ยวเรามารู้จักคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเทศกาล Ostern นะคะ แล้วก็เรียนรู้ประวัติไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะสำหรับวัน Ostern นะคะก็จะเป็นวันสำคัญของชาวคริสเตียนนะคะ ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะเขาก็จะไปโบสถ์กันนะคะ ก็เป็นวันที่พระเยซูเจ้าฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะ เป็นวันอาทิตย์ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ที่สำคัญอยู่ กระต่ายบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ ไข่บ่งบอกถึง การมีชีวิตนะคะ การผลิดอกออกผล แล้วแล้วก็ Lamm หรือลูกแกะนะคะ เรียกว่า Osterlamm เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงพระเยซูเจ้า ค่ะก็คือจะตรงกับวันอาทิตย์ ก็แล้วแต่ว่าเดือนไหนบางทีก็ปลายเดือนมีนา ต้นเดือนเมษาหรือกลางเดือนเมษาก็จะอยู่ในช่วงประมาณนี้แหละค่ะ ที่เยอรมันเขาก็จะมีการตกแต่งกันนะคะ อย่างเช่น ถ้ามีต้นไม้หน้าบ้านบางบ้านก็จะเอาไข่ที่ระบายสีสันหรือไม่ไปซื้อมานะที่เป็นสี เหลืองสีชมพูสีเขียวแล้วแต่นะคะ ก็ห้อยตามต้นไม้ไว้นะคะ ค่ะสำหรับก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวัน Ostern นะคะ ก็คือจะมีกระต่ายแบกตะกร้าใส่ไข่ นะคะ เอามาซ่อนไว้ตามสวนนะคะ แล้วก็ ให้เด็กๆนะคะ
เดี๋ยวเรามารู้จักคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลอีสเตอร์นะคะ
ค่ะคำศัพท์แรก ก็คือคำนี้เลย Ostern ก็คือวันอีสเตอร์นะคะ ศัพท์ต่อไปค่ะก็คือ die Frohe die Frohe ก็จะเหมือนอแปลเป็นบ้านเราก็เหมือนกับสุขสันต์วันจุดๆหรือว่า happy จุดๆ Happy New Year Happy Birthday อะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ในเทศกาล Ostern ก็จะใช้คำว่าอย่างนี้ค่ะ เวลาเราจะอวยพรให้กันก็คือ Frohe Ostern ศัพท์คำต่อไปนะคะก็คือ der Christ ก็คือชาวคริสต์นะคะ คำต่อไปก็คือคำว่า der Tag แปลว่าวันนะคะ ค่ะสำหรับวัน Ostern ก็คือปกติตรงกับวันอาทิตย์นะคะของทุกปี ต่อเป็นวันที่พระเยซูเจ้า ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะ ทีนี้ก็จะมีวันที่เกี่ยวข้อง ที่สำคัญอีกสองวันก็คือวันศุกร์วันศุกร์ก่อนที่จะถึงวันวัน Ostern จริงๆ ก็จะเป็นวันที่พระเยซูเจ้า สิ้นพระชนชีพถูกตรึงกางเขนนะคะ แล้วก็พอวันอาทิตย์ท่านก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมา เราก็เลยเรียกวันนั้นว่าเป็นวันเฉลิมเลิมเฉลิมเฉลิมฉลองเป็นวันประเสริฐ แล้วก็วันจันทร์ก็จะเป็นวันที่พระเยซูเจ้าได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์นะคะ Der Hase แปลว่ากระต่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญสำหรับเทศกาล Ostern นะคะ มันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ คำศัพท์ต่อไปคือ Der Osterhase นะคะ เช่น อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เป็นกระต่ายที่เข้ามาตกแต่งในเทศกาลนะคะ หลากหลาย อันนี้คือ Der Osterhase นะคะ อย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเขาก็จะออกแบบตกแต่งไว้สำหรับประดับประดานะคะ ค่ะศัพท์ต่อไปก็คือ Ei แปลว่าไข่นะคะ ไข่หลายใบก็เรียกว่า Eier นะคะ ค่ะสำหรับศัพท์ถัดไปก็คือ das Osterei นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า Osterei นะคะ ก็คือไข่ที่เขาเอามาสำหรับประดับประดานะคะ แล้วก็ศัพท์ต่อไปคือ die Karte แปลว่า card หรือ postcard ที่เราใช้เขียน die Osterkarte นะคะ ประมาณนี้นะ Oster Osterkarte die Serviette Osterserviette นะคะ กับเทศกาล Ostern นะคะ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ว่ากันเนาะก็ไม่ลงรายละเอียดลึกแท้จริง ๆ ก็แค่อยากให้เรารู้จักคำศัพท์ แล้วก็อาศัยช่วงเทศกาลเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ยังมีเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
Hallo, ich bin der Osterhase, hab lange Ohren und eine süße Nase. Was ich mache, weißt du ja bestimmt. Ja, das weiß ja jedes Kind. Ich male Eier farbig an, weil ich das am allerbesten kann.